อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องลูกค้าหน่อยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบ มันเป็นอะไรนะพี่น็อก อ่าพี่มาจากไหนเนี่ยพี่ สุโขทัย <laughs> เอาได้อ๋อที่ว่าโทรมานั้นป่ะเนี่ย อ๋อที่ว่าจะเอาอะไรดีที่ว่าธรรมดาหรือไดเรกอะไรเนี่ยนะ อ่าโอเคนะครับ
มันติดอยู่อะ
โอ้เฮ้ย เหมือนอะไรมันอัดเนี่ย โอ้ ไอ้ตัวนั้นบอกมันยังหลวมอยู่ไหมเหรอยังใช้งานได้อยู่ที่แรกอะไม่ได้
สูบน้ำแล้วมันก็พังไปเลยครับ
เฮ้ยมันเหมือนการขาดว่ะ ลองลองลองเปิดหน้าดูดิ ไม่ต้องหมุนนักไอ้น้องอย่างเงี้ย
เจ้าของยังบอกแล้วบอกหมุนไม่ได้
ฮะ ก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับก็เห็นพี่แกว่าจะอัพเป็นไดเรกไปเลยนะครับก็เอาสเต็ปสูบน้ำเหมือนเดิมนะพี่เนาะอ่า ก็เดี๋ยวขอรื้อดูแป๊บนึงนะครับดูที่ว่ามันมีอะไรเสียหายภายในนะครับ ก็จากที่หมุนดูเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับมันอัด นี่นะครับ ไม่รู้อะไรมันอัดนะครับเดี๋ยวถอดมาดูก่อน นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต รื้อแป๊บนึงนะครับผม ยังไงช่าง สรุปประการให้หน่อยดิ
บาแตกบาอยู่นู่น
นะ ไหนวะ นี่ บาแตก ไงดูดิ โอ้นี่นะครับบาวาล์วแตกนะครับ กะทิคือมันยันนี่คือเศษบาวาล์วมาไปอัดตรงนี้
ใช่
ฝากระเล้าเนี่ยเฮ้ย
อืม
เอาโอเคนะครับ
เปลี่ยนอยู่แล้ว
ก็สรุปแล้วมันเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับไอเรื่องฝาสูบนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็โลลูกปืนเป็นไงแย่หมดเลยใช่ไหม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่งนะครับผม เฟืองอะไรก็โอเคนะครับโอ้ลูกปืนคอนเยอะนะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว จัดลูกปืนใหม่นะครับ ก็ นี่นะครับของนะครับที่จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็พวกฝาสูบนะครับก็จะใช้เป็นของ N นะครับ เอ็น แอล อาร์ นะครับ นี่ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับเนื้อถือว่าโอเคเลย ก็ตั้งแต่ใช้มานะครับยังไม่เคยเจอปัญหานะครับแม้แต่ตัวเดียวนะครับฝาสูบนะครับ เรื่องความร้อนนะครับไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะอันนี้ บอกลูกแหวนนะครับของแท้นะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ช่างตองประกอบเลยลูกปืนอัดไว้ยังไง
ยัง
อ่ะโอเคนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับสำหรับเครื่อง อี ที นะครับอันนี้ลูกล้อยี่นะครับ แหมทุกไงไม่ได้ดำหมดเลย อ่ะโอเคสุดสุดดีนะครับอ่าการใช้ได้นะครับเฟืองอะไรดีป่ะ อ่ะ คนเยอะไหมชับดูสิ
ไม่เยอะ
อ่ะโอเคนะครับใช้อะไร standard อ่ะโอเคเลยนะครับ อันนี้ลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับอันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะครับ อ่านี่ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งครับผม ฮะ เปลี่ยนใหม่ประกอบอ่ะ โอ้โห เนี่ย รอยย่นแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับในก๊อกนะครับบางทีเราไปงัดออกไม่หมด <laughs> ไอ้ถ้วยที่เป็นเหล็กข้างบนอ่ะมันหลุด มันออกมาได้ไส้กองพลาสติกคราวนี้มันระยัดขึ้นไปปุ๊บมันไปยัน กองเรามันจะบี้เนี่ยนะครับ เนี่ยระเบียบนี้นะครับ อ่ะก็ภายในนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับล็อกมาแล้วนะ น็อตเนิร์ดอ่าดูเรียบร้อย อ่ะโอเคแล้วสปริงกาวนาสายยัง ไหนมาดูดิ สเต็ปไหนวะเนี่ย ลวดอ่ะลวดไปไหนอ่ะ โอ้ขามรวมเยอะจังวะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็สเต็ปสองตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับ อ่ะประมาณนี้ซินไปเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะโอเคเอ้าประกอบ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเอาช่างแล้วหมุนดิ อ่ะน้ำมันเครื่องขึ้นดีแล้วเอา ติดก็วะนะ อ่าเบาเกินแม่เสียงอ่ะ อ่านะครับ ก็เสียงนิ่มใช้ได้นะครับ นี่ของเขาไง เอาโอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของลองเอาไปเทสดูนะครับผม อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ